หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทกับของดีอีกชนิดหนึ่งคือตะกรุด ตะกรุดนั้นได้มีการลงยันต์พระเจ้า สิบหก พระองค์ค่ะ ความพิเศษของตะกรุดของหลวงพ่อกวยนั้นจะมีการลงกลอักขระยันต์ซึ่งเกินกว่าคนธรรมดาทั่วไปจะเข้าใจ ยันต์นี้จะลงอักขระเหมือนการเดินตัวม้าหมากรุกถึง สี่ ช่องเป็นตัว L เดียวกับการลงยันต์ไตรสรณคมนั้นลูกค้าจึงนำมาเลี่ยมกรอบทองคำแบบขึ้นใหม่แบบตะกรุดในสไตล์ที่มีความหนา
สำหรับตะกรุดชิ้นนี้นะ ลูกค้าคนไหนที่อยากจะเลี่ยมนะคะ ความที่แตกต่างจากกรอบสำเร็จคือหู นะคะจะหนาขึ้น
ห่วงและหูพร้อมกับปลอกตะกรุดที่มีความหนากว่ากรอบสำเร็จอยู่มากค่ะโดยสามารถเล่นลายหรือลูกเล่นในการแกะลายต่างๆให้ดูสวยงามตามสไตล์ของผู้บูชาจึงจะขับสีผิวของตัวตะกรุดนะคะของหลวงพ่อกวยให้ดูสวยงามและโดดเด่นขึ้นมาก
ห่วงจะหนาขึ้น ตัวตะกรุดตรงนี้จะมีพื้นที่กว้างขึ้น ดอกนะคะจะใหญ่ขึ้น รองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ รองรับน้ำหนักได้ดี แล้วก็สามารถเล่นลายนะคะได้เยอะ นะลูกค้าลองดูนะว่าเราจะเห็นชัด
เฉพาะอย่างยิ่งตะกรุดที่มีน้ำหนักมากการขึ้นงานใหม่โดยทองคำแท้
จิกลายได้ตามใจชอบจะเอาลายหลุยลายอะไรได้หมด
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะช่วยรองรับน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะหน้ากว้างของกรอบตะกรุดนั้นจะมีความหนากว้างกว่ากรอบสำเร็จรูป
นะคะ ใครที่มีตะกรุดนะอยากจะเรียกเป็นลักษณะประมาณนี้ นะคะเรียนเชิญค่ะ
ท่านไหนที่ชื่นชอบงานตะกรุดสวยๆ ก็สามารถนำมาขึ้นงานได้กับห้างทองรักสิริคลองหลวง กับงานเลี่ยมตะกรุดทองคำแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ
สว่างขึ้นเยอะเลยสนใจในเรื่องราวของตัวสินค้า
ยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับห้างทองรักสิริคลองหลวงคุณมั่นใจในคุณภาพพร้อมใบรับประกันรองคิวช่างมืออาชีพของเราได้ที่ Facebook หรือ
การที่เราทำเรื่องราวของสินค้ามันเพิ่มฐานลูกค้าเรามากขึ้น ถ้าเรานำเสนอแค่งานเลี่ยมคนไม่รู้จักเขาก็คือ
ไลน์
ก็แค่นั้น
ปักหมุดมาที่ปทุมธานีคลองหลวงแล้วเจอกันค่ะ